เมื่อสาวตัวเล็กอย่างแพรวคณิตกุลมาฝึกเล่นมุกถึงออฟฟิศบริษัทฮา
นี่ใครอ่ะ
คูณ3ซุปเปอร์แก๊ง O B M L มองทางซ้ายก็มี O O มองทางขวาก็มา O B O B ใช่ป่ะ
是给老街来试试来ปี
ไม่ดูนี่ดูตัวอย่าง
เล่นดูปังสีโส ซึ่งเก่งเราใจโอ้โหไรสีสีไรปีเอ็งเอ็ง กู
และพบกับชีวิตของแจ๊สชวนชื่นที่ต้องมารับบทเป็นตัวประกอบ
บอกเขายังไม่มีอะไรกันนั่งเฉยๆก่อน
ไม่ต้องกูก็ได้สองตัวเนี้ย
28 พฤษภาคมนี้หาพร้อมกันที่บริษัทฮาไม่จำกัดเหมือนเดิมค่ะ
เป็นมึง
<laughs>